หนึ่ง งานบริการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนกรณีว่างงาน เอกสารที่ต้องจัดเตรียมมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง บัตรประชาชน กรณีถ่ายสำเนาให้ถ่ายทั้งสองด้านค่ะ สมุดบัญชีธนาคาร ธนาคารมหาชนทุกธนาคาร ยกเว้นธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ สอง เตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้ว ขอรับแบบฟอร์มขึ้นทะเบียนว่างงานจากเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ และกรอกเอกสารให้เรียบร้อยค่ะ เงื่อนไขสิทธิการรับประโยชน์ทดแทน หนึ่ง ต้องลาออกจากงาน ถูกเลิกจ้าง หรือสิ้นสุดสัญญาจ้าง สอง ต้องส่งเงินสมทบประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม สาม อายุไม่เกิน ห้าสิบห้า ปีค่ะ ข้อควรระวังในการกรอกเอกสาร หนึ่ง ระบุเลขบัตรประชาชน ชื่อ สกุล เบอร์โทรศัพท์ให้ครบถ้วน สอง ระบุรายละเอียดเกี่ยวกับบริษัทที่ออกมาล่าสุดให้ครบถ้วน สาม ลงลายมือชื่อให้เรียบร้อยพร้อมวัน เดือน ปีที่รับบริการค่ะ สาม ยื่นเอกสารหลักฐานที่จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วณจุดประชาสัมพันธ์ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องและรับคิวเพื่อเข้ารับบริการค่ะ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาที สี่ พบเจ้าหน้าที่จัดหางานเพื่อเข้ารับบริการขึ้นทะเบียนหางาน ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ หากเลือกตำแหน่งงานไม่ได้ เจ้าหน้าที่จะให้คำปรึกษาแนะนำในเรื่องการเตรียมความพร้อม ในการสมัครงาน แหล่งงานและตำแหน่งงานค่ะ ใช้ระยะเวลาไม่เกิน สี่สิบห้า นาที ก็ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนกรณีว่างงานเรียบร้อยแล้วค่ะ